ถ้าเรา ปลูกอ้อยใหม่เนี่ยเราสามารถฉีดพ่นปุ๋ยทางใบครั้งแรกตอนที่อ้อยอายุเท่าไหร่นะครับผมคำตอบก็คือเราสามารถฉีด อ้อยได้ตั้งแต่อายุ 20 วันนับจากวันที่เราปลูกนะครับผมอย่างอ้อยแปลงนี้นะครับผมพี่โตปลูกเมื่อวันที่ 8 มิถุนาวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 28 มิถุนา นั่นก็หมายความว่าอ้อยแปลงนี้อายุครบ 20 วันพอดีนะครับผมอีกหนึ่งจุดข้อสังเกตนะครับเวลาที่เราดูว่า อ้อยของเราเนี่ยสามารถฉีดพ่นทางใบได้แล้วยังให้เราให้ดูที่ลักษณะของใบนะฮะลักษณะของใบจะต้องเป็นใบใหญ่แบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าอ้อยของเรามีลักษณะ แบบนี้นะฮะ สมมุตินะครับผมว่าอ้อยของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบนี้ทั้งดงเลยนะครับแบบนี้ก็อย่าเพิ่งฉีดนะครับผมเพราะว่าอายุอ้อยมันน้อยไปแล้วใบที่กลางออกมาเนี่ยมันยังกลางน้อยไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่ น้ำปุ๋ยมันจะมาตกค้างอยู่ที่ใบอ่ะมันจะน้อยกว่านะครับผมอ้อยอันนี้จะเป็นอ้อยที่เหมือนเพิ่งเกิดนะครับผม อายุประมาณ10วันแต่ถ้าเป็นอ้อยอายุ20วันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เขาก็จะใบเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมอันนี้คือเปรียบเทียบนะฮะเพราะว่าการที่เราปลูกอ้อยเนี่ยอ้อยเขาจะมีแบบรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เกิดแตกต่างกันไปนะครับผมพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับพี่โตก็ตั้งใจว่าจะมาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบในไร่อ้อยแปลงนี้นะครับผมสูตรปุ๋ยที่จะใช้ก็จะเป็นปุ๋ยเกล็ดสูตร 25-5-5 นะครับผมแล้วก็พี่โตจะผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะครับผมเนี่ยจะผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยเพราะว่า เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับผมมีฝนตกลงมานะฮะตกลงมาไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ก็ถือว่าทำให้ดินเปียกนะฮะทำให้หน้าดินนี่เปียกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมาะมากเลยถ้าเราจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ พร้อมกับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ พอมีฝนตกพรำลงมาเนี่ยหน้าดินมันเปียกใช่ไหมฮะพอหน้าดินเปียกบวกกับอ้อยของเราเนี่ยมันยังเป็นอ้อยเล็กอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราฉีดนะฮะ ละอองของน้ำปุ๋ยตกค้างอยู่ตามใบแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะตกลงที่ดินนะครับผมถ้าเราฉีดตอนหน้าดินแห้งเนี่ยบางทีปุ๋ยที่ตกลงไปที่ดินเนี่ยบางทีมันจะระเหิดระเหยไปได้ง่ายนะครับผมแต่ในทางกลับกันหน้าดินมีความชื้นแบบนี้นะฮะแล้วเราฉีดแต่เช้าเลยเช้ามืดเลยนะครับผม พวกน้ำปุ๋ยที่มันตกค้างอยู่ในดินพวกน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราผสมลงไปด้วยเนี่ย เขาจะซึมลงดินมันก็จะ ช่วยให้รากพืชเนี่ยสามารถดูดกลิ่นเข้าไปได้นะครับผม อันนี้คือเป็นข้อดีเลยนะฮะถ้าเราต้องการที่จะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบแล้วก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยเนี่ย ให้เราฉีดช่วงที่หน้าดินเปียกจะได้ผลแล้วก็ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวในพรุ่งนี้เรามาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบพร้อมกับผสมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ